สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุคนมาพบพ้อกับช่องพ่อแม่มุกดา Channel คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ ตำมาม่ารวมมิตรพี่น้องแบบบ้านเฮา นี่ เบิ่งไกลๆพี่น้องเนาะ แซ่บๆเลยพี่น้องนี่ ตำมาม่ารวมมิตรใส่กุ้งพี่น้องกุ้งปลาหมึก มาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันบ่ว่าอยู่ทางไกลทางไกลเนาะ ว่าอยู่ต่างประเทศนอกประเทศเนาะมาแซ่บๆนำกัน ลงมือพี่น้อง มาตาหน้าพี่น้องมานี่เลยใส่หมวกให้เลย ใส่มะเขือม่วงนำ ผักแกล้มเต็มถาดคือเก่าพี่น้อง ขออนุญาตใส่มือด้วยพี่น้องเด้อ มีผักบง ผักกาดหอม หรือว่าผักสลัดเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆเหมือนกัน แล้วเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็เบิ่งคลิปให้แน่เด้อพี่น้องเบิ่งคลิปให้จบ แล้วก็คอมเมนต์มาว่าอยากให้กินหยัง คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง มึก ก็หลายหน่อย คือฝนสิตกพี่น้องเอ้ย ฟ้าครึ้มๆมื้อนี้ คำใหญ่ๆเลย น้ำอยากแห้งไปหน่อยหนึ่งพี่น้อง ยังไม่มีน้ำ ขนาดฝนตกของมือแล้วนี่น้ำยังบ่อยากมี ปลาหมึก เครื่องม่วง มาละค่ำพี่น้อง <coughs> ใส่ผักบุ้งลวกนำ ผักบุ้งลวก สຽงยนต์ ວ້າຍ ຍາກເວີຍມື້ນີ້. ພັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ມາມ່າເສັ້ນໜຽວຂະໜາດພີ່ນ້ອງ ທີ່ຜົມ <coughs> ເສັ້ນໜຽວໆ. ມັນໜຽວຢ່າງນັ້ນນະ ແນ່ນອນ ມັນບໍ່ສຸກ. ເກືອກໍອ່ອນໆ ໄປກິນ. ໂອ້ ໂທ້ ຈວດຈາດຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ ມາກັບເສື້ອສີຂຽວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ບົວນຳ ການບົວ ໃບຕອງ. ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ.
มื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็เมนูตำมาม่ารวมมิตร ว่าตำมาม่าทะเลก็ว่าได้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เจ้าบุคคาก็บ่มีหยังหลาย ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง บาย